อยากรวยนะคะ แต่ว่าเวลาหนูไม่มีเลยค่ะ ทุกวันนี้ก็แทบจะไม่ได้กินไม่ได้นอนอยู่แล้ว จะเอาเวลาที่ไหนไปสร้างชีวิต เห็นเขารวยกันจังเลย แต่ทำไมหนูอ่ะถึงไม่มีโอกาสได้รวยกับเขา ใจเย็นๆค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากรวย แต่ว่าคุณไม่มีเวลา เอาจริงๆนะคะ คนทุกคนบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะรวยหรือจนก็มีเวลาเท่ากันคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ มันอยู่ที่ว่าเราจะสามารถจัดสรรเวลาของเราได้หรือเปล่า ถ้าวันนี้เราเอาเวลาทั้งชีวิตของเราไปมัวแต่ใช้ เขาเรียกว่าทำงานเลี้ยงชีวิต ไม่ใช่ไปทำงานสร้างชีวิต เราจะเป็นคนหนึ่งที่หมดเวลาไปพร้อมกับหมดชีวิตด้วย แต่ถ้าเราจัดสรรเวลาเอาเวลาส่วนหนึ่งของเราอาจจะมี หนึ่ง ชั่วโมงหรือ สอง ชั่วโมงที่มันเพิ่มเติม คุณอาจจะต้องเหนื่อยกว่าคนธรรมดาอยู่แล้ว ที่เขาทำแค่งานเลี้ยงชีวิต แต่คุณกำลังทำงานสร้างชีวิตเพิ่ม คุณต้องยอมเหนื่อยแล้วก็ทุ่มเทมากกว่าค่ะ ในชั่วโมงแรก ใน สอง เดือนแรก ใน หนึ่ง ปีแรก คุณอาจจะเหนื่อยเพิ่มขึ้นกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาเยอะ แต่เมื่อคุณเริ่มนะ ไปสร้างงานสร้างชีวิตคุณเพิ่มมากขึ้น งานสร้างชีวิตจะเริ่มผลิดอกออกผลค่ะ เมื่อถึงจุดนั้น เวลาของคุณจะเริ่มเพิ่มขึ้น คุณจะเริ่มเห็นแล้วว่า เฮ้ย ชีวิตคุณที่มันเปลี่ยนไป การเงินความร่ำรวยของคุณมันจะเริ่มเข้ามา ครูแนะนำให้เราอ่านหนังสือเรื่องเงินสี่ด้านนะคะ ของโรเบิร์ตคิโยซากินะคะ แล้วก็ถอดรหัสลับสมองเงินล้านคู่กันเลย คุณจะได้วางแผนการเงินของคุณ วางแผนเวลาของคุณ คุณจะได้รู้ว่ารายได้บนโลกใบนี้มันมีหลายทางมาก สิ่งที่คุณยังทำไม่ได้เพียงแค่คุณไม่รู้ค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าคุณทำไม่ได้ ถ้าคุณได้เรียนรู้ คุณเองก็จะสามารถบริหารเวลาบริหารชีวิต แล้วก็สามารถมั่งคั่งร่ำรวยได้ โดยเฉพาะในยุคโลกปัจจุบันนะคะใครๆก็สามารถรวยได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำคนธรรมดา ไม่เกี่ยวกับหน้าตา ไม่เกี่ยวกับวุฒิการศึกษาเลย ขอแค่คุณมีใจ ใฝ่เรียนรู้ ใฝ่พัฒนาตัวเองค่ะ ใช้ทุกโซเชียลให้เกิดประโยชน์ที่สำคัญค่ะ มีพลังบวกเข้าไว้นะคะ เพราะมันจะทำให้คุณมีพลังและกำลังใจค่ะ ครูเองเปลี่ยนแปลงชีวิตนะ ก็ลุกขึ้นมาเรียนรู้ผ่าน YouTube ฟรีๆ หนังสือนี่แหละที่เราไปซื้อนะคะ ในร้านหนังสือเล่มละร้อยกว่าบาท ก็สามารถพลิกชีวิตเราได้ ไม่เกี่ยวเลยค่ะว่าเราเป็นใครอดีตเราจะเป็นเช่นไร ครูเองก็จากคนติดลบสิบล้านนะคะ ชีวิตไม่ได้ประเสริฐเลิศหรูมาก่อน เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ แล้วก็ถ่ายทอดคลิปฟรีที่สามารถพลิกชีวิตจับเงินล้านตั้งแต่เดือนแรกจากคนติดลบสิบล้าน ในคลิปมหกรรม ยี่สิบเอ็ด วัน เลเวล หนึ่ง เลเวล สอง นะคะ มีหกจิตปรับใจสร้างชีวิตใหม่ใน เก้าสิบ วัน คอร์สฟรีของครูมีเยอะมาก สามารถติดต่อขอได้ที่ แอทครูสิตานะคะ และติดตามครูคลิปใหม่ๆได้ที่เพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ มีไลฟ์สดด้วยแล้วมาเจอกันนะคะ กับ TikTok ด้วยที่ แอท ทีเชอร์สิตา รวมถึง YouTube ของครู เชื่อเหลือเกินค่ะว่าการสร้างพลังที่ดี การสร้างเวลาทุกอย่างให้มีคุณค่า คุณเองก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองคนเดียว และสบายทั้งครอบครัว จนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ